ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เย้
ต้องบอกผู้ชมก่อนนะครับว่าถ้ามาย่านสยามสแควร์วันนะครับไม่มาร้านนี้ถือว่าตกเทรนด์มากๆเลยครับก็คือร้าน
ค่ะ ใช่
Lunar Nuna Korean Dessert Cafe นี่เอง
เจ้าของร้านไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะน้องออมสุชาของเรานี่นะคะ สวัสดีค่ะทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ได้คะน้องออม
ก็จริงๆออมเป็นคนชอบกินขนมมาก โดยเฉพาะขนมที่เป็นแบบแนวแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลยมีความฝันเล็กๆของเรา
ขนมมันเป็นแนวไหนคะที่น้องออมเปิด
มันจะเป็นแนว
เขาเรียกว่าอะไรอะไรพวกเนี้ย
อันนี้คือ Dutch Baby ค่ะจริงๆ
ค่ะ
Dutch Baby เนี่ยเป็นขนมเหมือนของชาวเยอรมันที่แบบเขากินตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเอามา adapt นิดนึงเป็นสไตล์ของร้านเรา ก็คือเพิ่มความเป็นเกาหลีนิดนึงตามสไตล์ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่ออมจริงๆก็แอบเห็นนะเมนูเยอะมากๆมีอันไหนที่แบบ
ค่ะ เยอะมาก
แนะนำเลยไหมอะ
อีกเมนูหนึ่งที่แบบใครมาก็จะมักจะต้องสั่งก็คือซูเฟ่ค่ะ
ฮะ
ซูเฟ่แพนเค้กมีกำลังอบให้อยู่ ต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันต้องบอกก่อนว่าซูเฟ่แพนเค้กมันจะเป็นแพนเค้กชิ้นอ้วนๆนุ่มๆใช่แบบ
หนาๆใช่ไหม
อืม
ตักไปแล้วมันจะนุ่มเข้าปากมันจะเหมือนละลายในปากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้จะเอาอันนี้เลย
อันนี้
เฮ้ย
แค่ฟังออมว่าโอเคอยากทานอันนี้เลย
โอ้เอองั้นเอางี้น้องออมเลือกมาเลยว่าอยากได้อะไรแบบที่แบบ
อะไรอ่ะ
in trend ที่แบบเจ๋งๆเนี่ยดีไหมเดี๋ยวให้
เออ
อ่ะฮะ
สองคนนี้เขาไป
ได้เลยได้เลย
เออป่ะงั้นก้าวไปรอกันป่ะ โอ้ย
ของเราอ่ะ
ของพี่ดิ
มาแล้วค่ะ อันนี้ของพี่เต๋อที่พี่เต๋อ request
โอ้
นี่
นี่คือ Dutch Baby Carbonara ค่ะ
ทีเด็ด
เป็นของคาวด้วย
แต่ว่ามันมีความผสมผสานที่ลงตัวมากๆอยากจะให้ลองชิมเมนูนี้
โอ้ย แต่ว่านอกจากแบบเมนูน่าทานแล้วร้านน่ารักอะออมคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงอะคะ
อืม เออเป็นไงเหรอ
ก็อย่าง Lunar Nuna เนี่ยคำว่าลูน่าแปลว่าพระจันทร์ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
นูน่าเนี่ยแปลว่าพี่สาวเราก็เหมือน
อืม
อืม
คิดว่าเหมือนขนมของเราเนี่ยเป็นสูตรที่แบบเป็นพี่เราเป็นเหมือนพี่สาวที่เอาสูตรมาจากดวงจันทร์
อ๋อ
เราคิดลึกนะ
เหมือนเซเลอร์มูนเลยอะ
ทำไมไม่มีใครดูเซเลอร์มูนกันแล้วเดี๋ยวนี้
รู้จักปะ
รู้จักค่ะมีแมวชื่อลูน่า
นี่ไงเห็นไหม คล้ายๆชื่อร้านเลยขอบคุณน้องนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะตามสบายเลยตามสบายเลยค่ะ
แล้วชิมแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อยากชิมของพี่เต๋ออ่ะ
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอากินเลย
เริ่มต้นก็เอาของพี่เลยเหรอ
กินเลย
อันนี้คือเมื่อกี้น้องออมบอกไปแล้ว
ค่ะ
คือความพิเศษของนี้นะครับแป้งจะเป็นแป้งแบบพิเศษแป้งแพนเค้กแบบหนานุ่มชุ่มเนยมากๆครับก็คือจะเข้มข้นเลยและที่สำคัญคือตอนเป็นคาโบนาร่าเนี่ยจะมีไข่ออนเซนมาด้วย
ค่ะ อืม
และเบคอนเนี่ยรสชาติจากคาโบนาร่าแล้วแบบเข้มข้นมาก
อืม
ตัวเบคอนเนี่ยเข้มข้นมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นี่อุ้ย
ไม่แต่ทำแล้วมันดูเละอะ คือมันต้องทำแค่แบบให้ไข่เยอะมาก็จบอ่ะนี่คือคนเหมือนไข่คนอ่ะ
มันเป็นเรื่อง taste แต่ละคนมาจอย
อาหารน้องเก้าเลยแต่เมื่อกี้เห็นน่ากินเหมือนกัน
เมื่อกี้
คือบอกว่าชอบแป้งมากค่ะแป้งเขาว่าเนื้อมันจะนุ่มคือแป้งมันจากตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันต้องแบบกรอบๆแข็งๆอะค่ะแต่มันจะเป็นแบบนุ่มๆอะลองชิมแป้งเลย
หนูว่า มันเหมือนกันไหมอ่ะ อันนี้โรยไอซิ่ง
เฮ้ยจอยของเราอร่อยมากเลย
ใช้มือเนาะ
จริงเหรอ
มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างอาหารคาวและอาหารหวาน
แต่ของจอยอยากให้ทุกคนตั้งใจดูค่ะอันนี้คือเป็น super cheese soufflé pancake ค่ะคือแบบมันรู้สึกได้เลยแค่ตัดว่าแบบเนื้อแพนเค้กมันนุ่มอ่ะเมื่อกี้ทานไปแล้วแบบละลายเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
มันดึงๆมากเลยอ่ะคือต้องกินกับไอติมด้วยพี่เต๋อ
มันถึงจะเข้าเหรอ
เหรอ
ใช่มันถึงจะเข้า
แล้วคือไม่มีอะไรหวานเกินไปด้วยเนอะคือหวานกำลังดีอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะร่วมสนุกกับเราค่ะใน
นี่
Facebook เปรี้ยวปาก on TV นะคะ เมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากนะคะแล้วก็ลุ้นรับ voucher อิ่มฟรีเลยค่ะที่ร้าน Lunar Nuna Korean Dessert Cafe ค่ะ
ครับและรับสิทธิ์นะครับเป็นสมาชิก At Kitchen ฟรี 6 เดือนด้วยกันนะครับ2รางวัลนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปร่วมสนุกนะครับใน Facebook เปรี้ยวปาก on TV ครับ ออมโอ้โหอร่อยมาก
ต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยจริงอร่อยจริงวันนี้ครับพี่ก็มี gift set หอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมอบให้น้องออมด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับ
ดีเลยได้มาใช้ที่ร้านนะคะ
เดี๋ยวพี่ช่วยถือดีกว่า
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับร้านออมเป็นร้านแรกที่ออมตั้งใจมากๆนะคะอยู่ที่สยามสแควร์วันนะคะชั้น1ค่ะอยู่ตรงทางเข้าเลยถ้าเกิดเดินเข้ามาในสยามเปิดประตูเข้ามาก็ร้านออมอยู่ซ้ายมือสีเหลืองๆนะคะ
อร่อยทุกเมนูเลยครับ
เย้ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยเนอะ
เออ
เฮ้ยก้าว อ้าวก้าวมันมีอะไรติดหัว ก้าวทำไมบู๊ขนาดนี้
อ้าวเขาเล่นคมแฝกไง
อ๋
ใช
ใช่ไหมใช่
่
อ
ไหมคือเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า คมแฝกคือแนวนี้เลยบูใช่ไหมคะกับกะเพรา
ค่ะบูค่ะแต่ว่าจะมีแบบไม้คมแฝกด้วย
คือเราคือแบบใช้ไม้คมแฝกด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องซ้อมนานไหมอ่ะ
ก็ซ้อมเยอะเหมือนกันค่ะพี่นกบอกว่าให้ไปแบบว่าฟิตเนสไปแบบว่าไป train ให้ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซ้อมคิวบูเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าพลิกบทบาทเลยไหมเคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อนไหม
โอ้
ไม่เคยเลยพี่เต๋อไม่เคยแบบเล่นบูเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะ
เนาะ
ยากไหมยากไหม
ที่ยากสำหรับหนูรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องคำพูดมากกว่าเพราะว่ามันออกพีเรียดนิดนึงอะค่ะ
ยังไงบ้างมาคิมอเล็กซ์คู่กับอเล็กซ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่คู่กับพี่อเล็กค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะพี่อเล็กก็น่ารักค่ะเป็นคนแบบเขาตั้งใจทำงานอยู่แล้วค่ะแล้วก็ดีใจค่ะที่เหมือนได้ร่วมงานกับพี่เขาว่าพี่เขาเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมมีอะไรฮาๆไหมในกอง
มีผิดคิวบ้างไหมเวลาบูอย่างเงี้ยมีป่ะ
เยอะแยะเล่นกันแบบว่าแบบโอ้โหเล่นกันแบบน่าเกลียดกันมาก
ทำไมอ่ะมันสนิทเงี้ยเห
ทำไมอ่ะ
สนิทมากอะค่ะแล้วก็เหมือนคุยกันแบบว่าเหมือนหนูไม่ใช่แบบ
รอ ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องก้าวมาก
ทำให้รายการเราดูแบบสดใสมีชีวิตชีวาเลยอ่ะ
จริงจริงครับวันหยุดนี้นะครับใครที่ไม่มี plan ไปเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวย่านสยามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวตามเราแล้วก็แฮชแท็กมันก็จะสยามหน่อย
เอวัยรุ่นอ่ะ
นิดนึงวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึง
ใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับเปรี้ยวปากเช็คอิน
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก้าวมันเหมือนมีอะไร
ไหนต่อยสักทีสิต่อยต่อยต่อยอ๋อ
สัปดาห์หน้าไปชี้พิกัดความอร่อยย่านบางนารวมร้านน้องใหม่แกะกล่องสุกี้ยากิแบบบุฟเฟ่ร้านอิตาเลียนฟิวชั่นและคาเฟ่ชิคๆของแบมแบมก็อตเซเว่นเต็มอิ่มครบทุกรสแน่นอนห้ามพลาดค่ะ